ต้นกำเนิดสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในตำนานกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อหนังครับได้พาเราย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเจมส์บอนด์ตั้งแต่ที่เขาได้เริ่มเข้ามาเป็นสายลับครับ นี่ก็ถือว่าเป็นภาคแรกที่เปิดตัวเจมส์บอนด์คนใหม่ได้อย่างประทับใจ และการเปลี่ยนตัวนักแสดงในครั้งนี้ ก็ทำให้แฟรนไชส์เรื่องนี้ครับมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันเจมส์บอนด์สายลับรหัสอันตราย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในช่วงที่เพิ่งเข้ามาเป็นสายลับใหม่ๆ เขาได้รับภารกิจแรกที่ต้องเข้าหาเลอชีฟที่ทำงานให้กับผู้ก่อการร้ายระดับโลก โดยเริ่มที่บ่อนคาสิโนรอยัลครับ เพื่อเป็นการสืบสาวไปยังต้นตอของผู้ก่อการร้ายข้ามชาติ และกลุ่มก่อการร้ายระดับโลก ร่วมกับเวสเปอร์ลินครับ เจ้าหน้าที่สาวสุดสวยจากกระทรวงการคลัง ที่ถูกส่งตัวมาเพื่อดูแลเรื่องเงินมหาศาลในครั้งนี้ด้วย ที่พระเอกกำลังจะเอาไปเล่นในคาสิโนครับ มันก็เลยทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องเอาชีวิตมาเป็นเดิมพันกับภารกิจสุดอันตรายในครั้งนี้ สวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังสายลับในตำนานครับ อย่างเรื่องเจมส์บอนด์สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด คาสิโนรอยัลใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กับพวกเราคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่เจมส์บอนด์พระเอกของเรานั่นเองครับ ในช่วงที่เขาเพิ่งมาเป็นสายลับใหม่ๆ เขาได้ไปเจอกับตัวร้ายที่ขายความลับในองค์กร ซึ่งเอ็มครับหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับหรือหัวหน้าของพระเอกเนี่ยได้ส่งตัวเจมส์บอนด์มากำจัดไส้ศึกคนนี้จนตายคาที่ และนี่ครับเป็นเพียงแค่ศพที่สองเท่านั้นในชีวิตของเขา ตั้งแต่ที่เข้ามาทำงานเป็นสายลับในองค์กร ตัดภาพมาที่ประเทศอูกันดาครับ เลอชีฟ นายธนาคารที่เข้ามาดูแลเรื่องการเงินให้กับผู้ก่อการร้ายข้ามชาติ เขายอมหักหลังองค์กรตัวเอง โดยหวังเพียงแค่ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเท่านั้น เขาต้องการที่จะขายหุ้นเกี่ยวกับการบินจำนวนหนึ่งล้านหุ้น และสร้างสถานการณ์ก่อการร้ายเพื่อให้หุ้นตกครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รับเงินจำนวนมหาศาลนั่นเอง เจมส์บอนด์ก็เลยได้มาปฏิบัติการภารกิจไล่ล่าจับตัวคนร้ายแบบจับเป็น ขอบอกเลยว่าฉากไล่ล่าในซีนนี้เท่และหวาดเสียวแบบสุดๆครับ สมกับเป็นเจมส์บอนด์พระเอกของเรา เขาได้บุกเข้าไปในสถานทูตเพื่อไล่ล่าคนร้าย ถึงแม้ว่าเขาครับจะไม่สามารถจับตัวคนร้ายคนนั้นมาได้ และจำเป็นต้องฆ่าเขาทิ้ง แต่บอนด์ก็สามารถหยิบกระเป๋าของคนร้าย แล้วก็ได้พบข้อความรหัสลับในมือถือของสายลับคนนั้นมาได้ในที่สุดครับ ในตอนนี้เลอชีฟเขาได้เห็นข่าวของเจมส์บอนด์ที่บุกเข้าไปจับตัว และฆ่าสายลับของเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และบอนด์ครับได้รหัสลับของเขาไป ตัดภาพกลับมาที่หน่วยสืบราชการลับกันต่อบ้าง ในตอนนี้ข่าวของบอนด์สายลับคนใหม่ได้ดังไปถึงหูของนายกครับ และตอนนี้ทุกคนก็ต่างมาตามหาบอนด์กันให้วุ่น ในขณะเดียวกันนั่นเอง บอนด์กำลังเข้าถึงข้อมูลรหัสลับจากผู้ก่อการร้ายคนนั้น โดยรหัสที่ได้ครับสามารถระบุถึงสถานที่ The Ocean Club ที่เป็นเป้าหมายต่อไปของเขา บอนด์ได้เข้ามาหาเอ็มครับ เธอก็เลยต่อว่าเขาชุดใหญ่ที่ออกข่าวเช้าใหญ่โต ว่ามีสายลับบุกเข้าไปในสถานที่ครับที่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งคนร้ายที่บอนด์ฆ่าไปนั้น เป็นเพียงแค่ลูกกระจอกของกลุ่มก่อการร้ายก็แค่นั้น ที่จะสาวไปถึงตัวของคนที่ให้เงินหนุนหลังกลุ่มนี้ ซึ่งก็คือตัวของเลอชีฟนั่นเอง นี่เลยเป็นครั้งแรกครับ ที่บอนด์ได้เจอกับเอ็มหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับ โดยเอ็มก็ยังคงกล่าวต่อว่าบอนด์ชุดใหญ่ครับ เพราะว่าเธอเลื่อนขั้นให้กับเขาเข้ามาเป็นสายลับได้ไม่นานเนี่ย ก็ก่อเรื่องขึ้นมาทันที เธอเลยบอกให้บอนด์ครับตัดสินใจให้มันรอบคอบกว่านี้หน่อย และสั่งห้ามให้บอนด์งัดเข้าห้องของเธออีกต่อไป ในวันต่อมาครับ บอนด์ได้เดินทางมายังสถานที่ในข้อมูลลับที่ได้มา The Ocean Club นั่นเอง พระเอกได้ปลอมตัวเป็นเด็กเก็บรถ และจงใจขับรถชนอย่างจังครับ สัญญาณกันขโมยก็เลยดังขึ้น บอนด์จึงใช้จังหวะชุลมุนนั้นเดินเข้ามาใน Ocean Club ได้อย่างง่ายดาย โดยบอนด์ครับได้แอบเข้าไปยังห้องควบคุมกล้องวงจรปิด และได้ทำการเปิดเทปกล้องวงจรปิดที่ถูกบันทึกเอาไว้ ตามวันเวลาในรหัสลับเพื่อหาใครบางคน หลังจากนั้นเขาก็ไปทำท่าทีเช็คอินในโรงแรมในคลับ และแซงบอกพนักงานว่า เมื่อคืนนี้เขาจอดรถข้างๆกับคนในกล้องวงจรปิดนะและดันไปทำรถของเขาเป็นรอย ชายคนนั้นมีชื่อว่าดิมิเทรียสเพื่อให้พนักงานนัดเจอกับเขาครับ เพื่อรับผิดชอบในงานนี้ เธอจึงได้บอกข้อมูลต่างๆของเขาให้กับบอนด์ได้รับทราบ ในคืนนั้นเองครับเอ็มได้รับสายจากหน่วยงานว่าบอนด์เนี่ยแอบเข้ารหัสลับ โดยใช้ชื่อและก็รหัสของเธอครับ ซึ่งบอนด์ได้สืบหาข้อมูลของอเล็กดิมิเทรียสกับอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบอแวนยาและเลอชีฟครับนักบัญชีปริศนา ซึ่งมันก็เลยทำให้เอ็มไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่บอนด์ต่อครับ ในตอนนี้เขากำลังจับตาดูดิมิเทรียสอยู่ห่างๆ บอนด์ได้เนียนเข้ามาร่วมโต๊ะคาสิโนกับเขาครับ โดยดิมิเทรียสเนี่ยได้เดิมพันกองไพ่ด้วยรถของเขากับบอนด์และก็ปรากฏว่าดิมิเทรียสก็พ่ายแพ้ บอนด์จึงได้เงินจำนวนมหาศาลครับ และรถของดิมิเทรียสไปได้อย่างง่ายดาย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่แพ้บอนด์แบบนี้ และเดินหนีออกไปในทันที ซึ่งบอนด์ก็ได้ชวนสาวสวยครับ คู่ขาของดิมิเทรียสให้ออกไปดื่มต่อด้วยกันที่ร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในตอนนี้เองดิมิเทรียสได้นัดเจอเข้ากับเลอชีฟครับ เขาก็เลยถูกเลอชีฟต่อว่าชุดใหญ่ที่เขาปล่อยให้ลูกน้องตายเพราะว่าบอนด์ในขณะเดียวกันนั่นเอง บอนด์และสาวสวยครับได้มาต่อกันที่ห้องอย่างเร่าร้อน ในตอนที่ทั้งสองคนกำลังจะร่วมรักกันนั่นเองดิมิเทรียสครับได้โทรมาหาเธอ และบอกว่าเขากำลังจะเดินทางไปที่ไมอามี่ซึ่งบอนด์ได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงรีบเดินทางตามดิมิเทรียสไป โดยทิ้งเธอคนนี้ไว้ที่ห้องครับ จนบอนด์ได้ตามเขามาถึงคาสิโนแห่งหนึ่ง แต่เขาก็ถูกดิมิเทรียสจับได้เสียก่อนทว่าดิมิเทรียสสิครับก็เสียท่าถูกบอนด์แทงเข้าไปอย่างจัง จนเสียชีวิตในที่สุด โดยบอนด์ได้แย่งมือถือของเขามาได้ และได้พบกับข้อความรหัสลับบางอย่าง ที่มีใจความเขียนบอกว่า Ellipsis ข้อความเดียวกันกับที่เขาเคยเจอในโทรศัพท์ของผู้ก่อการร้ายเมื่อตอนต้นเรื่อง และเมื่อเห็นดังนั้นครับ พระเอกจึงโทรกลับไป แล้วก็ได้เห็นว่าใครบางคนรับสายที่ว่านั้น บอนด์จึงเดินตามเขาไป ซึ่งบอนด์ได้ตามชายคนนั้นมาจนถึงสนามบิน เขารู้ตัวและเปลี่ยนชุดเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อพรางตาเสียก่อน บอนด์จึงรีบติดต่อกลับไปที่หน่วยสืบราชการลับของตน และขอสายเอ็มครับ เพื่อแจ้งข่าวว่าจะมีคนระเบิดสนามบินไมอามี่เพื่อก่อการร้ายในตอนนี้ หน่วยราชการได้ข้อมูลเกี่ยวกับสนามบินไมอามี่และก็ได้พบว่าวันนี้ครับที่สนามบินจะมีการเปิดตัวเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในขณะเดียวกันนั่นเองผู้ก่อการร้ายได้เปิดสัญญาณไฟไหม้ครับ มันก็เลยทำให้มีน้ำหยดไหลลงมา ผู้คนในสนามบินก็ต่างแตกตื่นวุ่นวายกันไปหมดครับ ส่วนคนร้ายก็ได้หลบหนีออกมา โดยจุดชนวนระเบิดไว้กับรถ พร้อมกับขับเข้าไปใกล้ๆเครื่องบินยักษ์ขนาดใหญ่ เพื่อระเบิดเครื่องบินที่ว่าทิ้ง บอนด์ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบตามไปหยุดยั้งเขา คนร้ายครับได้กระโดดลงมาจากรถก่อนที่มันจะพุ่งเข้าชนกับเครื่องบินลำนั้น บอนด์จึงต้องจำเป็นครับเข้าไปขับแทน และหักหลบมันจนพ้นในที่สุด ซึ่งก็ปรากฏว่าตำรวจครับได้เข้ามาจับกุมเจมส์บอนด์เอาไว้ในทันที เพราะคิดว่าเขาเป็นคนร้าย ในขณะที่คนร้ายตัวจริงครับพยายามจะกดระเบิดที่เขาติดเอาไว้ในรถ แต่ก็ปรากฏว่าระเบิดนั้นบอนด์ได้เอามันมาติดไว้กับตัวคนร้ายแทนตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ทำให้ร่างคนร้ายคนนี้ครับถูกระเบิดตายในที่สุด ในตอนนี้เองบอนด์และก็หน่วยสืบราชการลับของเขาได้เดินทางกลับมาที่โอเชียนคลับอีกครั้ง เขาก็ได้พบว่าสาวสวยคนนั้นได้ถูกเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ชายหาดครับเอ็มได้บอกกับบอนด์ว่าเพราะว่าเขาฆ่าดิมิเทรียสเลยทำให้เธอถูกทรมานอย่างหนักและตายในที่สุด เอ็มก็เลยเล่าต่อว่าดิมิเทรียสครับเขาเป็นคนกลาง เขารู้ว่าจะทำยังไงกับอาวุธ และรู้ว่าใครต้องการจะใช้มัน เขาคนนี้ทำงานกับทุกคนครับที่มีเงิน รวมไปถึงทำงานให้กับเลอชีฟด้วย ซึ่งเลอชีฟคนนี้นี่แหละที่เป็นนายธนาคารให้กับผู้ก่อการร้าย เอาเงินพวกเขาไปลงทุนครับ แต่ก็หมดตัว เพราะว่าหุ้นเพิ่งตกไป เขาคนนี้เป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์ และเป็นเซียนโป๊กเกอร์ โดยเอ็มได้ฝังชิปติดตามตัวบอนด์เอาไว้ ก่อนที่ให้เขาครับไปปฏิบัติภารกิจต่อ โดยเอ็มได้เล่าว่ามีคนเทขายหุ้นของสายการบินจำนวนมหาศาล วันต่อมาก็เลยทำให้ราคาของมันตก และบริษัทเครื่องบินต้นแบบครับ ถ้าหากเครื่องบินนี้ถูกทำลาย มีหวังได้ล้มละลายเป็นแน่ แต่ผลกลับกลายเป็นว่า กลายเป็นผู้ก่อการร้ายเสียเองครับ ที่เสียเงินจำนวนหลายล้านเหรียญ เพราะว่าเดินเกมที่ผิดพลาด ซึ่งคนนั้นก็คือเลอชีฟนั่นเอง มันก็เลยทำให้เขาในตอนนี้ครับกำลังจะจัดอีเวนต์พิเศษ โดยเป็นการจัดรวมเล่นโป๊กเกอร์กับนักพนันระดับสูง ในคาสิโนรอยัลเพื่อหวังลึกๆครับว่าเขาจะทำเงินในครั้งนี้กลับมา เพื่อนำมันมาคืนให้กับลูกค้าผู้ก่อการร้าย และทางหน่วยสืบราชการลับไม่ต้องการให้เขาชนะพนันครับ เพราะว่าต้องการให้เขาคนนี้ล้มละลาย จึงได้ทำการส่งเจมส์บอนด์ไปที่บ่อน เพื่อทำภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จ ซึ่งบอนด์ก็ได้เจอเข้ากับเวสเปอร์ลินสายลับสาวสวยครับที่เป็นคนของทางกระทรวงการคลัง ซึ่งทางกระทรวงที่ว่าได้ออกเงินทุนให้กับบอนด์ก้อนหนึ่งครับไปเล่นคาสิโนในคืนนี้ โดยมีเธอคนนี้เป็นคนคอยควบคุมเงินทั้งหมด และเธอได้ขู่กับบอนด์เอาไว้ว่า ถ้าเขาเล่นเสียนั่นก็เท่ากับว่ารัฐบาลครับกำลังออกเงินหนุนผู้ก่อการร้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วจะใช้เงินแต่ละบาทเด็กคิดให้มันดีๆ ก่อนที่ทั้งสองคนครับจะเดินทางมาพบปะกับแมนทิส คนประสานงานของทางการที่รอพบเขาอยู่แล้วครับ โดยแมนทิสได้บอกข้อมูลกับบอนด์ว่าเลอชีฟนั้นยังไม่รู้ครับว่าบอนด์จับตาดูเขาอยู่ และเขาเพิ่งเดินทางมาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ ซึ่งเลอชีฟคนนี้ก็สนิทกับอธิบดีกรมตำรวจที่นี่ ซึ่งนั่งอยู่ในร้านอาหารนี้ด้วยครับ แมนทิสจึงได้สร้างหลักฐานปลอมขึ้นมา ว่าอธิบดีคนนี้รับสินบนครับทำให้ทางตำรวจมาจับตัวของเขาไปตัดปัญหาเรื่องคนหนุนหลังของเลอชีฟไปได้อีกคนหนึ่งเรียกได้ว่าทางการในคืนนี้เนี่ยกะจะฝังเลอชีฟให้จมดินเลยก็ว่าได้ในคืนนั้นเองครับเจมส์บอนด์ได้เดินทางเข้ามาในบ่อนพวกเขาทั้งหมดกำลังจะเริ่มเล่นโป๊กเกอร์ด้วยเงินเดิมพันที่สูงลิ่วด้วยกันครับในช่วงแรกดูเหมือนว่าบอนด์จะเล่นเสียหนักให้กับทางเลอชีฟแต่บอนด์ก็ได้บอกกับลินว่าเขาแกล้งเสียครับเพื่อจับพิรุธของตาเลอชีฟเขาจะกระตุกตอนที่กำลังโกงหรือศัพท์ทางการโป๊กเกอร์ครับเขาเรียกว่ากำลังบัฟกันอยู่นั่นเองซึ่งระหว่างพักครึ่งเนี่ยบอนด์ได้แอบเอาเครื่องดักฟังมาติดตัวเลอชีฟไปและเมื่อเลอชีฟกลับมาที่ห้องครับผู้ก่อการร้ายที่เลอชีฟเคยเอาเงินของเขาไปเล่นหุ้นจนหมดตัวเนี่ยก็ได้มาหาเลอชีฟในคืนนี้ด้วยและรุมทำร้ายเขาอย่างหนักคือพวกมันครับต้องการเงินตัวเองคืนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเลอชีฟหาให้กับพวกมันคืนไม่ได้เขาก็ตายสถานเดียวในตอนนั้นเองครับผู้ก่อการร้ายที่ว่าได้ออกมาเจอกับเจมส์บอนด์ข้างนอกทั้งหมดก็เลยเข้าประทะกันโดยบอนด์ได้ฆ่าพวกผู้ก่อการร้ายพวกนั้นจนสำเร็จและกลับเข้ามาในบ่อนอีกครั้งเขาทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนและเมื่อเล่นเสร็จครับบอนด์ก็รีบขึ้นไปที่ห้องของลินและก็ได้พบว่าเธอนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากเนื่องจากเห็นบอนด์ฆ่าคนตายต่อหน้าต่อตาโดยบอนด์ได้เข้าไปนั่งข้างๆกับเธอและได้กอดปลอบเธออย่างอ่อนโยนในเช้าวันต่อมาครับแมนทิสได้บอกกับบอนด์ว่าเขาจัดการเรื่องศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้โยนความผิดให้กับลูกน้องของเลอชีฟเองนั่นแหละเพื่อต้องการให้เขาครับรู้สึกกังวลมากกว่าเดิมเพื่อที่ว่าวันนี้บอนด์จะได้เผด็จศึกเจ้าเลอชีฟซะในการเดิมพันครั้งต่อไปที่กำลังจะมาถึงโดยมีเวสเปอร์ลินครับมาเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเธอในตอนนี้ครับดูเป็นกังวลเป็นอย่างมากเพราะว่ากลัวบอนด์จะเล่นเสียอีกตามเคยในรอบนี้ครับเลอชีฟเดิมพันหมดหน้าตักและก็ปรากฏว่าเขาก็เป็นฝ่ายชนะไปและได้รับเงินจำนวนมหาศาลในขณะที่บอนด์ในตอนนี้ครับก็หมดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเขาอ่านพฤติกรรมของเลอชีฟผิดพลาดและลินจะไม่ยอมให้เงินจากกระทรวงการคลังให้กับบอนด์เพิ่มโดยเด็ดขาดเพราะเธอคิดว่าพระเอกนั้นแพ้เพราะว่าอีโก้ตัวเองล้วนๆครับทั้งสองคนนี้ก็เลยมีปากเสียงซึ่งกันและกันบอนด์ในตอนนั้นโกรธจัดจะถืออาวุธไปจัดการกับเลอชีฟให้มันจบๆในตอนนั้นเองครับคนจาก ซี ไอ เอ ที่แฝงตัวเข้ามาตั้งแต่แรกเดียก็ได้เดินเข้ามาขัดจังหวะครับและบอกให้บอนด์อย่าทำแบบนั้นเลยเขาคนนี้ได้เสนอกับบอนด์อีกครั้งในการแก้มือครั้งต่อไปโดยให้พระเอกครับใช้เงินจาก ซี ไอ เอ เพื่อกลับไปเล่นให้ชนะให้ได้แลกกับตัวของเลอชีฟครับซึ่งมันก็เลยทำให้บอนด์ต้องกลับเข้าบ่อนอีกครั้งโดยที่ตัวของพระเอกเองก็หารู้ไหมว่าคู่ขาของเลอชีฟครับได้หยดอะไรบางอย่างลงในเครื่องดื่มของบอนด์ทำให้เขาเกิดอาการแปลกๆขึ้นมาในตอนนี้ครับบอนด์กำลังจะหัวใจวายตายเขาจึงรีบส่งสัญญาณไปหาเอ็มเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนพวกเขาเลยแนะนำวิธีในการช่วยเหลือตัวเองครับให้กับพระเอกไปแต่เขาก็ดันหมดสติไปเสียก่อนสิครับเวสเปอร์ลินที่ตามมาเห็นทีหลังเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยพระเอกแบบพอดีปั๊มหัวใจของเขาจนขึ้นมาได้จนสำเร็จบอนด์ก็เลยได้กลับเข้าไปในบ่อนอีกครั้งในครั้งนี้ครับเขามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวในการชนะเลอชีฟให้ได้ซึ่งผลก็ปรากฏว่าพระเอกทำได้จริงครับเลอชีฟแพ้เขาอย่างย่อยยับก็เลยทำให้เขาล้มละลายในที่สุดเงินทุนที่เลอชีฟเก็บตักตุนมาตั้งแต่เมื่อวานในตอนนี้ก็หายเกลี้ยงโดนพระเอกงับเลียบไปหมดครับบอนด์ในตอนนี้ก็เลยมานั่งดินเนอร์กับเวสเปอร์ลินอย่างสบายใจ เขาทั้งสองคนนี้ได้นั่งพูดคุยกันสักพักหนึ่งโดยเธอก็ได้บอกว่าแมนทิสเรียกเธอไปหาแล้วเธอก็เดินจากไปในตอนนั้นเองบอนก็เอะใจอะไรบางอย่างก็เลยรีบตามลินออกไปซึ่งก็ปรากฏว่าเธอในตอนนี้ครับถูกลักพาตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอนก็เลยรีบขับรถตามเธอไปแบบติดๆแต่คนร้ายก็ดันมัดตัวลินไว้กลางถนนครับมันก็เลยทำให้เขาจำเป็นต้องหักรถจนรถของเขาล้มเสียหลักพลิกคว่ำไม่ทราบชะตากรรมโดยพวกของเลอชีฟครับได้จับตัวของพระเอกมาถอดชิปติดตามตัวออกไปและเลอชีฟก็ได้บอกกับบอนว่าแมนทิสนั้นเป็นพวกเดียวกันกับเขาเองนั่นแหละก่อนที่พวกนี้ครับจะพาตัวบอนกับลินไปที่แห่งหนึ่งพวกมันได้จับตัวบอนมัดไว้กับเก้าอี้เลอชีฟครับพยายามจะทรมานเขาต่างๆนานาเพื่อบังคับให้บอนปริปากเรื่อง password ที่เขาได้มาในตอนนั้นเองครับเลอชีฟก็ได้ยินเสียงปืนดังออกมาจากห้องของเวสเปอร์ลินซึ่งคนที่มาเยือนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้ผู้ก่อการร้ายที่เลอชีฟเอาเงินของเขาไปเสียทิ้งนั่นเองครับพวกมันนั้นไม่รอช้าจัดการเก็บเลอชีฟทิ้งในทันทีในขณะที่ทางฝั่งของพระเอกก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลและแมนทิสครับได้พยายามถามบอนว่าทำไมพวกผู้ก่อการร้ายถึงไว้ชีวิตบอนกับลินล่ะซึ่งพระเอกในตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยไว้ใจแมนทิสสักเท่าไหร่และให้ทางการครับมาจับกุมตัวของเขาไปก่อนตามคำบอกเล่าของเลอชีฟลินก็เลยเดินทางมาหาบอนทั้งสองคนก็เลยพูดคุยกันครับและต่างมีความรู้สึกดีต่อกันและกันลินในตอนนี้มีใจให้กับเขาไปเป็นที่เรียบร้อยละโดยหลังจากนั้นไม่นานพนักงานบัญชีจากคาสิโนก็ได้เดินทางมาหาลินครับเพื่อทำการโอนเงินที่เขาชนะพนันมาได้มันก็เลยทำให้บอนกับลินได้มาสวีทวิดวิวกันที่เกาะส่วนตัวครับโดยเขาได้เล่าให้เธอฟังว่าแมนทิสได้ไปเล่าให้กับเลอชีฟได้ฟังถึงเรื่องที่ว่าบอนจับพิรุธท่าทางของเขาได้ตอนลักไก่ได้มันก็เลยทำให้เลอชีฟไหวตัวทันครับก็เลยเอาชนะบอนในศึกครั้งแรกมาได้ไม่ใช่เพราะว่าบอนอ่านพฤติกรรมของเขาผิดไปแต่เลอชีฟโกงต่างหากครับคือพระเอกยังคงมั่นใจว่าฝีมือการเล่นโป๊กเกอร์ของตนนั้นไม่เป็นสองรองใครก่อนที่บอนจะบอกกับเวสเปอร์ลินว่าเขานั้นรักเธอและพร้อมจะลาออกจากตำแหน่งสายลับเพื่อไปหางานสุจริตทำกับเธอครับก่อนที่บอนจะส่งจดหมายลาออกให้กับทางการเอ็มในตอนนั้นก็รีบติดต่อกลับมาหาเขาเลยสิครับในตอนนั้นเองกระทรวงการคลังก็ได้มาทวงเงินที่เขายืมไปเล่นคาสิโนและให้บอนครับไปที่ธนาคารเพื่อคืนเงินที่ว่าโดยด่วนซึ่งบอนก็ติดต่อไปยังคาสิโนสิครับเพราะว่าเงินของเขายังไม่เข้าบัญชีของเขาเลยแม้แต่น้อยแต่กลับกลายว่าเงินนั้นมันจะไปเข้าบัญชีของหน่วยงานของลินแทนและตอนนี้ก็ถูกถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้พระเอกรู้ในทันทีครับว่าเวสเปอร์ลินขโมยเงินก้อนนั้นไปหมดแล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามบอนในตอนนี้ตามตัวลินจนเจอตัวแล้วครับและได้พบว่าลินมอบเงินก้อนนั้นทั้งหมดให้กับชายปริศนาแล้วลินก็ถูกจับตัวไปบอนได้ไล่ล่าพวกมันไปแต่ก็ไม่ทันครับเขาก็เลยตัดสินใจจะย้อนกลับมาเพื่อช่วยลินเอาไว้ก่อนที่ตึกจะถล่มแต่ก็ไม่สามารถช่วยเธอไว้ได้ทันครับและผู้ก่อการร้ายก็นำเงินก้อนนั้นไปได้สำเร็จในขณะที่เวสเปอร์ลินก็มาตายต่อหน้าต่อตาของพระเอกไปเอ็มได้เล่าบอกกับบอนว่าลินนั้นมีคนรักอยู่แล้วและถูกองค์กรผู้ก่อการร้ายที่อยู่เบื้องหลังของเลอชีฟครับจับตัวไปพวกนั้นแบล็กเมลเธอครับและขู่ฆ่าคนรักของลินถ้าเธอนั้นไม่ยอมร่วมมือกว่าที่ทางการจะมารู้เรื่องก็สายเกินไปเสียแล้วโดยคนที่บอกความลับกับเลอชีฟไม่ใช่แมนทิสแต่อย่างใด แต่กลับเป็นลินนั่นเองครับ บอนด์ก็เลยเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และตัดสินใจว่าต่อจากนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่ไว้ใจใครอีกต่อไปแล้ว เขาได้รับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ก่อนที่ตัวของพระเอกจะถูกหน่วยงานราชการลับดึงตัวเขากลับไปทำงานโดยเร็ว ซึ่งเอ็มก็ได้ทิ้งท้ายบอกกับบอนด์ว่าที่เขาและเธอรอดมาได้ในวันนั้นก็คือลินช่วยชีวิตของพระเอกเอาไว้ โดยเงินก้อนนั้นครับเป็นข้อต่อรอง และในตอนนี้ครับทางการก็ไม่รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นั้นคือใครกันแน่ หน่วยงานคงจะต้องทำการสืบกันต่อไป ซึ่งบอนด์ในตอนนั้นก็ไม่รอช้าสิครับ จัดการเปิดโทรศัพท์ของลินขึ้นมาด้วยความเสียใจ แล้วก็ได้พบข้อความที่เธอฝากทิ้งเอาไว้ เป็นเบอร์ติดต่อของใครบางคนครับ ที่มีชื่อว่ามิสเตอร์ไวท์ซึ่งผลก็ปรากฏว่าบอนด์ใช้เวลาไม่นานครับ ก่อนจะหาตัวตนของมิสเตอร์ไวท์ได้เจอ แล้วตัวหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากที่เรื่องราวของเจมส์บอนด์คาสิโนรอยัลได้จบไปอย่างเป็นทางการเนี่ยคาสิโนรอยัลนับว่าเป็นเจมส์บอนด์อีกภาคที่เป็นภาคโปรดของใครหลายๆคน จากการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้านักแสดงบอนด์ครั้งใหม่ ที่บอกได้เลยครับว่าน่าประทับใจมากๆ และเท่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาทำให้ตัวละครของเจมส์บอนด์ในภาคนี้มีความเป็นมนุษย์ และมีหัวใจมากยิ่งขึ้นทำให้หนังครับทำงานในภาคแอคชั่น ดราม่า และโรแมนติกได้ลงตัวไปเสียทุกทาง ถึงแม้ว่าใครจะไม่เคยดูหนังแฟรนไชส์ของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาก่อน คาสิโนรอยัลครับคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ของหนังสายลับชุดนี้ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังเรื่องเก่าตั้งแต่ปี สองพันหก กว่า สิบ กว่าปีมาแล้วครับ แต่นี่ก็ยังเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งในตำนานที่ควรค่าแก่การดูอย่างแน่นอน และได้รับเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์จำนวนมหาศาล ได้รับคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง แปด คะแนนเต็มครับ ซึ่งหนังที่ทำได้คะแนนสูงขนาดนี้ เรียกได้ว่ามีน้อยจริงๆ ควรค่าแก่การไปหาหนังเต็มมาดูเป็นอย่างมาก เอาละครับสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ และชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องหนังแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่ๆมาลง เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ